สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะแม่จ๋าก็จะ ทำคลิปในส่วนของเรื่องเล่านะคะ มีเรื่องที่จะมาเล่ามาแบ่งปันสู่กันฟังเช่นเคยเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะคะ แล้วก็หิมะตกเยอะมากนะคะ แล้วก็การที่เราจะไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะ ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนตัวเล็กนะคะ 3 วันดี 4 วันไข้นะคะ ไปโรงเรียนก็ไม่สบาย อยู่บ้านเราก็คือแบบ วันไหนที่อยู่บ้านก็พยายามจะอยู่บ้านไม่ออกไปไหนนะคะ เนื่องจากว่าคือเขาไปโรงเรียนอ่ะ คือเขาก็จะไปติดไข้ติดอะไรจากเพื่อนๆมาอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นวันหยุดวันอะไรที่แบบว่ากลับจากโรงเรียนแล้วคือพยายามจะพา น้องอเล็กเนี่ยอยู่บ้านนะคะ ไม่ออกไปทำกิจกรรมอะไรข้างนอกเหมือนปีที่ผ่านๆมานะคะ หลายๆคนที่เคยติดตามพวกเราก็จะรู้ว่าทุกๆเทศกาลทุกๆปีทุกๆฤดูนะคะ เราก็จะออกไปทำกิจกรรมกันข้างนอกแบบคือเยอะมากเนาะ แต่ว่าคือหลังๆมันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สบายบ่อย แล้วตัวเล็กไปโรงเรียนแล้วเขาค่อนข้างที่จะติดไข้ไวมากๆจากเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นก็เลยพยายามเลี่ยงที่จะไปทำกิจกรรมข้างนอกนะคะคุณผู้ชมนั่นแหละเพื่อเลี่ยงนะคะ อาการที่จะทำให้ตัวเล็กของเราไม่สบายนะคะ แล้วทีนี้การที่อยู่บ้านนะคะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแม่จ๋าก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปไม่ได้ค่อยทำคอนเทนต์อะไรให้คุณผู้ชมเนาะนอกจากว่าเราจะไปบ้านย่านะคะ ไปทิ้งขยะในวันทิ้งขยะนะคะ ทุกๆอาทิตย์ แล้วก็จะไปช้อปปิ้งนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ไปรับน้องอเล็กไปส่งน้องอเล็กไปรับป๊าป๊าไปส่งป๊าป๊าอะไรประมาณนี้ชีวิตของแม่จ๋าก็จะวนเวียนอยู่ประมาณนี้นะคะ และในระหว่างวันแม่จ๋าทำอะไรบ้างเนาะก็ ป๊าป๊าไปทำงานน้องอเล็กไปโรงเรียนแม่จ๋าก็จะทำงานบ้านนะคะ แล้วก็คือตื่นเช้ามาก็ ดื่มกาแฟทุกคนไปกันหมดแล้วแม่จ๋าอยู่บ้านคนเดียวก็ทำความสะอาดบ้านอะไรนู่นนี่นั่นจบแล้วก็คือก็มาทำคลิปบ้างตอบคอมเมนต์บ้างอะไรประมาณนี้เนาะแต่หลักๆแล้วคือเรื่องของการทำงานบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าส่วนมากคือป๊าป๊าก็จะค่อนข้างที่จะมีเวลาเยอะนะคะ คือไปทำงานแค่ครึ่งวันนะคะ แล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ต่างๆเนี่ยวันหยุดวันอะไรคือป๊าป๊าก็จะช่วยทำงานบ้านอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นก็คือไม่มีอะไรที่จะหนักหนาสาหัสสำหรับคนที่เป็นแม่บ้านอย่างแม่จ๋านะคะ เพราะว่าคือป๊าป๊าช่วยได้เยอะมากนะคะ ในการแบ่งเบาภาระไม่ว่าจะช่วยเลี้ยงน้องอเล็กหรือว่าช่วยทำงานบ้านหรือทำกับข้าวหรืออะไรต่างๆนานาคือป๊าป๊าทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะคะ แม้แต่การช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านทำคนเดียวคือป๊าป๊าก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะนั่นละก็ทำให้คนเป็นแม่บ้านอย่างเราก็สบายไปค่ะคุณผู้ชม แล้ว วันนี้นะคะแม่จ๋าก็จะมาแชร์เรื่องเล่านะคะ เนื่องจากว่าแม่จ๋าก็ห่างหายจากการทำคลิปเล่าเรื่องมา สักพักหนึ่งแล้วเนาะก็คือน่าจะหลายวันแล้วหลายคลิปแล้วล่ะนะคะเผื่อมีใครรอฟังเรื่องเล่าของแม่จ๋าอยู่เนาะก็วันนี้ที่แม่จ๋าจะมาเล่าก็คือเป็นเรื่องของ พี่ๆนะคะ คนไทยพี่น้องคนไทยของเราเนี่ยแหละที่มาอาศัยอยู่ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็แต่ละคนจะพบเจอปัญหาอะไรต่างๆนานาก็จะมาเล่ามาแบ่งปันสู่กันฟัง แล้วก็มาเชิงแบบว่าเหมือนปรึกษากันอะไรนู่นนี่นั่นนะคะ ก็ในเคสของวันนี้นะคะ แม่จ๋าก็จะมาเล่าในเคสที่พี่เขาบอกว่าคือก็มีปัญหาคือในเชิงแบบคืออยากระบายนะคะ ส่วนที่ ญาติพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ แล้วลองมาฟังดูนะคะว่าพี่เขามีอะไรที่อึดอัดใจ มีอะไรที่อยากระบายนะคะ สู่ฟังเนาะเดี๋ยวแม่จ๋าจะนำมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะ เรื่องของพี่เขาก็จะประมาณว่าคือพี่เขาแต่งงานกับชาวต่างชาติ แล้วก็มาอาศัยอยู่ยังต่างประเทศนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วการที่มาอาศัยอยู่ต่างประเทศเนี่ยพี่เขาก็คือไม่ได้ทำงานนะคะ คือสามีก็จะเป็นคนเลี้ยงนะคะ เนื่องจากว่าพี่เขาบอกว่าพี่เขาไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นโรคประจำตัวแล้วก็จะไปหาหมอทุกๆ3เดือนอะไรประมาณนี้เนาะและทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยตกเป็นแบบว่าคือสามีเป็นผู้ดูแลแล้วก็ support ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะค่าอยู่ค่ากินช้อปปิ้งอะไรนู่นนี่นั่นคือรับผิดชอบพี่เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งรับผิดชอบญาติพี่น้องที่อยู่เมืองไทยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าพี่เขาอ่ะก็คือมีพ่อแม่พี่น้องอยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็มีลูกชายอยู่1คนนะคะ ที่อยู่ที่เมืองไทยเช่นกันเนาะแล้วคือเหมือนพี่เขาก็จะมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วทีเนี้ยคือ เหมือนพี่เขาน่ะคือติดกล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะ แล้วก็ พี่เขาอ่ะสามารถดูกล้องวงจรปิดผ่านมือถือ อยู่ที่นี่ได้นะคะ ก็คือสามารถดูภาพแล้วก็รับได้ทั้งเสียงด้วยอะไรประมาณเนี้ย แล้วคืออยู่มาวันหนึ่งพี่เขาก็ได้ไปรับรู้ว่า คนในบ้านอ่ะเขาพูดอะไรเกี่ยวกับพี่เขาก็คือจะประมาณว่า เหมือนแม่ของพี่เขาอ่ะคือ คุยกันในครอบครัวนี่แหละ แล้วก็กับลูกชายของคือพี่เขาอ่ะมีลูกชาย1คนอยู่ที่เมืองไทยนั่นแหละ แล้วก็อยู่กับ ตากับยายอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้คือเขาคุยกันประมาณว่า คือมาบอกว่าพี่เขาอ่ะที่มาแต่งงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยคือทำไม เป็นคนที่ไม่ดีเป็นแม่ที่ไม่ดี เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่อง เป็นแม่ที่อะไรคือไม่รักลูกไม่อะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องของเรื่องก็คือว่าลูกชายพี่เขาเนี่ยอายุ20กว่านะคะคุณผู้ชม แล้วทีเนี้ยเขาคือไปชอบผู้สาวแล้วก็ อยากแบบว่าแต่งงานใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันกับผู้สาวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วทีเนี้ยก็คือไปขอเขาไปคุยอะไรประมาณเนี้ย แล้วทีนี้ ฝ่ายผู้หญิงอ่ะก็คือ เรียกร้องสินสอดทองมั่นก็คือ200,000กับทอง2บาทอะไรประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยคือผู้เป็นยายนะคะ ก็เลยโทรมาบอกผู้เป็นแม่นะคะที่อยู่ทางนี้ก็คือว่า หลานที่อยู่เมืองไทยน่ะเขาจะแต่งงานก็เลยโทรมาบอกผู้เป็นแม่อยู่ทางนี้เนาะว่าคือผู้เป็นแม่เนี่ยคือต้องช่วยนะคะ ต้องช่วยค่าสินสอด200,000แล้วก็ทอง2บาทเนี่ยปัญหาเนี้ยพี่เขาเคยบอกว่าเขาเคยคุยกับแม่แล้วนะคะว่าคือ ตัวเขาเองน่ะที่มาอยู่ต่างประเทศก็จริง แต่ว่าคือไม่ได้ทำงาน และคือสิ่งที่สามี support ในทุกๆวันเนี่ย แล้วก็ส่งให้ทางบ้านทุกๆเดือนเนี่ย คือเขาก็ค่อนข้างที่จะเกรงใจผู้เป็นสามีมากพออยู่แล้ว และดังนั้นคือทำไมต้องแบบว่าลูกก็ลูกของพี่เขาก็จริง แต่ว่า คือถ้าคุณอยากได้ลูกได้เมียน่ะทำไมคุณไม่ทำงานไม่หาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือจะมาอาศัยแม่ให้แม่ไปแต่งไปอะไรให้ คือแม่เองก็ลำบากแม่ไม่ได้มีเงิน ไม่ได้มีรายได้ อันนี้คือความคิดของพี่เขาก็คือจะประมาณนี้ แต่ทีเนี้ยคือผู้เป็นแม่คือผู้เป็นยายอะที่อยู่เมืองไทยที่เลี้ยงหลานเป็นผู้ชายนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าเหมือนจะแบบ ก็อะไรก็ไม่ได้ขอเงินเธอ ก็คือแบบขอเงินสามีเธอ คือสามีของเธอเขามีเงินเขาก็ต้องช่วยหน่อยสิ คนที่จะแต่งงานน่ะคือก็เป็นลูกของเธอเช่นกัน เธอก็เป็นเมียของเขาทำไมเขาจะช่วยไม่ได้ แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยบอกว่า คือเขาเคยคุยกับสามีแล้ว แล้วก็บอกกับสามีแล้ว ว่า สามีเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่า ลูกชายเขาอ่ะคือ หาเงิน แล้วก็ได้เท่าไหร่สามีเขาก็จะช่วยในการที่จะไปแต่งผู้สาวให้ก็คือว่า สามียินดีที่จะช่วย100,000แล้วก็ทองอีกเท่าไหร่ก็ได้ คือถ้า ลูกชายน่ะเขาไปทำงานแล้วก็หาเงินได้แล้วคือสามีต่างชาติเนี่ยจะเป็นคนสมทบให้อะไรประมาณนี้ แต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมด200,000แล้วก็ทอง3 บาทเนี่ยคือ สามีคนต่างชาติของแม่เนี่ยจะเป็นคนจ่ายให้ไปแต่งเอาลูกสะใภ้อะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ เพราะพี่เขาก็บอกว่าคือมันไม่ใช่เมียเขา แล้วเขาจะไปแต่งไปอะไรให้อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ แต่ทีเนี้ยคือว่าผู้เป็นแม่ของพี่คนเนี้ยคือเขาไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็คือมาพูดคุยกันนินทาลูกตัวเองอยู่ในบ้านนั่นแหละ แต่บังเอิญว่าพี่เขาก็คือติดกล้องแล้วก็ได้ยินเสียงได้ยินอะไรที่ทางบ้านเขาคุยกันนะคะ แล้วก็ พี่เขาก็เลยรู้สึกที่ไม่ดีรู้สึกแบบเสียใจมากที่ว่าผู้เป็นแม่ทำไมพูดแบบนี้ คือ เงินไม่ใช่เงินพี่เขาก็จริง แต่ว่าคือพี่เขาก็เกรงใจเพราะว่าตัวเองก็ป่วยแล้วก็เขาก็ สามีเนี่ยก็ส่งให้ทางบ้านอยู่เรื่อยๆทุกเดือนไม่ได้ขาดแล้วคือจะต้องการแบบมาเรียกร้องอะไรอีก คือเราอยู่ทางเนี้ยเราก็ลำบากใจมากพออยู่แล้ว และเงินที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยคือแบบก็พยายามประหยัดพยายามอะไรเก็บไว้ คือวันหนึ่งอ่ะพี่เขาก็คิดเสมอว่า ถ้าสามีณปัจจุบันเนี่ยคือพรุ่งนี้คือวันเนี้ยรักกันดีอยู่แต่พรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้อาจจะตายจากกันไป หรืออาจจะเลิกล้างกันไป แล้วจะทำยังไงใครจะมา support พี่เขาได้ พี่เขาบอกว่าคือเขาก็ป่วยอ่ะแล้วคือยังไงอ่ะกำลังใจก็ไม่มีจากทางบ้านแล้วมาได้ยินเขานินทาผ่านกล้องวงจรปิดอย่างเงี้ยยิ่งรู้สึกเสียใจนะคะยิ่งแบบว่ามาได้ยินทางบ้านมานินทาผ่านกล้องแบบนี้แค่เรื่องที่ว่าแม่น่ะไม่สามารถที่จะไปแต่งลูกสะใภ้ให้ลูกชายของตัวเองได้ ก็กลายเป็นคนผิดกลายเป็นแม่ที่ไม่ดีกลายเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องอะไรนู่นนี่นั่นทั้งที่ว่าคือคนอยู่เมืองนอกเนี่ยมันทุกข์ คือแบบทุกข์อุกอังใจอ่ะทุกข์แบบ แล้วคือเศร้าสร้อยหงอยเหงาคือแบบญาติก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีคือ คุณผู้ชมก็คือไม่รู้อ่ะต้องมาอยู่ถึงจะเข้าใจว่าอะไรยังไงนะคะดังนั้นจะให้เราไปเป่าประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้จะร้องไห้ฟูมฟายเล่าให้ทางบ้านฟังเพื่อนฝูงหรืออะไรนู่นนี่นั่นที่ทางบ้านที่เมืองไทยฟังเขาก็ไม่ได้มีวันเข้าใจนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มาอยู่ในสถานการณ์นี้จริงๆเขาไม่รู้หรอกว่าถึงความรู้สึกจริงๆน่ะมันเป็นยังไงนะคะนั่นแหละพี่เขาก็เลยรู้สึกเสียใจมากที่ เพียงแค่ครั้งนี้ช่วยไม่ได้แล้วก็กลายเป็นคนที่แบบไม่ดีในสายตาของทุกๆคนนะคะนั่นแหละคือเขาก็บอกว่า คือพี่เขาก็บอกว่าในวันที่วันเนี้ยคืออะไรมันยังดีอยู่เขาก็พยายามที่จะเซฟตัวเองเพราะว่าพี่เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าเจียดเอาเงินเพียงน้อยนิดของแม่เนี่ยไปแต่งลูกสะใภ้ให้ลูกชายก็จริง แล้วถ้าวันหนึ่งอ่ะลูกสะใภ้กับลูกชายน่ะ จะหาเลี้ยงพี่เขาคืนไหมจะดูแลแม่ไหมและถ้าลูกสะใภ้ กับลูกชายมีหลานล่ะเขาจะเลี้ยงกันยังไงทำมาหากินกันยังไงเพราะณปัจจุบันเนี้ยลูกชายก็ไม่ทำมาหากินอะไรไม่ทำงานก็รอแต่แม่ส่งเงินให้ใช้ทั้งที่อายุเกือบจะ30แล้วอ่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าแต่งไปมีหลานน่าจะทำยังไง หรือไม่ถ้าโชคร้ายไปกว่านั้นแล้วถ้าเลิกกันไป แล้วจะยังไงเงิน 3-4 แสนอ่ะก็สูญเปล่าแล้วยังไง แล้วถ้าเกิดว่าสามีพี่เขาที่อยู่ทางเนี้ยพรุ่งนี้เขาบอกเลิกล่ะหรือพรุ่งนี้เสียชีวิตล่ะหรือพรุ่งนี้อุบัติเหตุล่ะ แล้วพี่เขาจะมีเงินไหนดูแลชีวิตของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะคือพี่เขาก็เลยอยากมาระบายอยากมาเล่าให้ฟังว่า คือไม่รู้อ่ะว่าใครที่เจอปัญหาแบบเนี้ยคือทุกๆคนอ่ะคือแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงหรือพี่เขาเป็นคนที่แบบ เป็นแม่ที่ไม่ดีจริงๆใช่ไหมหรือว่าเป็นแม่ที่เห็นแก่ตัวใช่ไหมหรืออะไรยังไงคือพี่ณวันนี้พี่เขาคือ อยากระบายอะค่ะคุณผู้ชมก็เลยนั่นแหละคือในหลายๆคนนะคะในหมู่บ้านก็จะมองว่าคือเป็นแม่ยังไง แต่งงานกับสามีชาวต่างชาติมาอยู่ต่างประเทศไม่มีเงินที่จะ support ลูกตัวเอง ไม่มีเงินที่จะส่งเสียลูกตัวเองมากพอไม่มีเงินที่จะไปแต่งลูกสะใภ้ให้กับลูกชายของตัวเองนะคะแล้วก็หลายๆคนก็จะมองว่าคือแบบ แม่ของพี่เขาเองนั่นแหละก็จะมองว่าอาจจะเป็นแบบเป็นลูกเนรคุณเป็นลูกอะไรนู่นนี่นั่นคือพี่เขาอยากบอกว่า ในแต่ละวันเนี่ยความทุกข์ความสุขที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ ไม่ว่าจะต่อสู้กับสถานการณ์อากาศ ผู้คนภาษาการอยู่การกิน กับสามีอะไรต่างๆนานา คือบางทีมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ เราเองก็ไม่อยากจะไปเล่าให้ใครฟัง ไม่อยากจะไปบอกเล่ากับคนให้แบบว่าทางครอบครัวเนาะ ครอบครัวที่เมืองไทยนะคือไม่อยากไปเล่าให้เขาฟัง คือเราคิดว่าเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีคือทางเมืองไทยของเราเขาก็แบบคือทุกข์ยากลำบากอยู่แล้วน่ะ เราก็ไม่อยากที่จะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยไปเล่าให้เขาฟัง ก็แค่นั้น แต่ทำไมคือทุกคนคิดว่าเรามาอยู่เนี่ยคือทุกอย่างมีความสุข ทุกอย่างมีความแบบว่าคือ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะคุณผู้ชมมันไม่ใช่นะคะ คือแม่จ๋าได้เห็นเรื่องนี้แล้วนะก็เหมือนแบบ เหมือนเรื่องของตัวเองเลยอะ คือมันใช่เลยอะคุณผู้ชม ดังนั้นแม่จ๋าก็เลยอยากหยิบยกเรื่องนี้คือมาเล่าแล้วก็แบ่งปันสู่กันฟังนะคะ คือที่บอกว่าเหมือนเรื่องของแม่จ๋ายังไง ก็คือว่านั่นแหละคือเราจะมีทุกข์มีอะไรที่นี่เราก็ไม่ได้ไป อยากเล่าอะไรให้ใครฟังนะคะ จริงๆแล้วเราก็ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าบางทีความเหงาความแบบว่าอยากอยู่กับพ่อแม่อยากทำอะไรให้เขากิน อยากอยู่กับพี่น้อง อยากดูสารทุกข์สุขดิบอยู่ด้วยกันอะไรนู่นนี่นั่น สุขด้วยกันทุกข์ด้วยกัน แต่คือเราทำไม่ได้ เราก็ได้แต่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็คิดวนไปนู่นนี่นั่น มันก็ทำให้เราเป็นทุกข์ มันทำให้เราป่วยได้ อันนี้คือสิ่งที่เราเป็นนะคะ แล้วคือในเรื่องของลูกชายนะคะ ก็เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม คืออายุเยอะแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำงานทำการ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนู่นนี่นั่นนะคะและในกรณีอยากได้ลูกได้เมียก็จะประมาณนี้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ก็มีลูกมีเมียอะไรนู่นนี่นั่นเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันหน่อยก็คือว่าแม่กับพ่อที่อยู่เมืองไทยคือไม่ได้เคยเรียกร้องไม่ได้ขออะไร ขอเพียงแต่ว่าให้เราอยู่ที่นี่มีความสุข กับลูกของเรามีความสุขกับสามีของเราเนี่ยคือทุกคนมีความสุขแค่นั้นพอ ให้เขารักเราจริง ให้เขาดูแลเรากับลูกจริงๆ ความสุขคือผู้เป็นแม่ผู้เป็นพ่อนะคะ ก็หวังแค่นี้ อันนี้คือสิ่งที่ แม่จ๋าคือโชคดีมากนะคะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่คือไม่เคยเรียกร้องขออะไรนะคะ คือเป็นสิ่งที่คือเหมือนเป็นยาที่ทำให้แม่จ๋ามีความสุขได้อยู่ในต่างประเทศในทุกๆวันเนี้ย ต่อสู้กับความเหงาต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะ ก็เพราะว่ามีพ่อกับแม่เป็นกำลังใจนะคะคุณผู้ชมก็นั่นแหละประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋ากะต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจากไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับใครนะคะที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันก็สามารถแบ่งปันความคิดเห็นได้มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะ ใครที่มีปัญหาอะไรหรือที่พบเจออะไรอยู่ก็คือแม่จ๋าขอเป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจให้กับทุกๆคนเช่นกันเนาะ ยังไงเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กับช่องของแม่จ๋านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ